โอเคนะครับก็หลังจากวันนี้นะครับก็ไปเก็บเชอรี่กาแฟสดเรียบร้อยจากในสวนกาแฟนกหงส์หยกเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นการคัดคุณภาพเบื้องต้นนะครับ ก็คือการลอยน้ำนะครับใช้ความหนาแน่น ช่วย สักครู่นะครับ อันนี้น้ำธรรมดาเลยนะครับ โอเค ครับ ก็ เราจะเห็นได้ครับว่า เมล็ดที่มีความหนาแน่นเหมาะสมสะสมอาหารดีแล้วก็จะร่วงมาข้างล่างครับ ส่วนข้างบนก็จะมีที่แห้งไปแล้วบ้างอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะคัดข้างบนออกไปนะครับ บางทีเดี๋ยวให้ดูเล็กๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับเนี่ยอันนี้มันลอยน้ำนะครับ แต่ลอยน้ำเดี๋ยวเราลองดูกัน นี่อันนี้ถ้าสังเกตมันจะจมไปซีกหนึ่งครับเนี่ย จมไปซีกหนึ่งมันลอยไปข้างหนึ่งก็ยังใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่นิดหนึ่งโอเคครับเพราะเดี๋ยวเราจะยังไม่ทิ้งนะครับเราจะสีสุดท้ายเพราะว่า มันมีมอดมีอะไรด้วยนะครับ เอาไว้สีสุดท้ายแต่ที่จมเราจะสีเบื้องต้นครับ จริงๆของท่านรองนี่ผมต้อง เดี๋ยวเอาตัวที่ลอย ออกก่อนนะครับ นี่คือที่ลอยน้ำ บางทีมันก็แห้งแห้งไปบ้าง แห้งนี่บางเมล็ดก็อาจจะสมบูรณ์ทั้งหมดก็ได้นะ ต้องไปดูอีกทีนึง
อย่างนี้มันไม่น่าลอยเนาะเม็ดสวย
ครับ
เกิน
มันอยู่คัดครั้งแรกครับ ถ้าครั้งแรกค่อยๆคัดมันก็จะ กระบวนการต่อมาก็จะง่ายขึ้น
อันนี้จมเยอะเนาะ
เยอะกว่าเยอะเลย
อีกระสอบนี้มันเป็นกระสอบที่เก็บเมื่อเช้า มันจะอยู่ในส่วนที่ร่มเยอะ
อ๋อ โอ้